หลักกิโล ดวงวิญญาณให้โชคนะครับ ก็ถือว่าให้โชคกับคุณผู้ชมเนาะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่อ่าบนเรื่องด้านหน้าที่การงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านค้าขายนะครับ สอบข้าราชการทหารตำรวจ ก็ประสบผลสำเร็จกันทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาตามตัวเลขกับคุณลุงนิรนามต่องวดนะครับ คุณผู้ชมก็ โปรดติดตามรับชมกันนะครับ ไปไปหาคุณลุงนิรนามกันเลย
เลขของปู่เสือกันเนาะ
เลขปูเสือเขาใหายตัวไหนฮึเลขปูเสือตัวไหนฮึ
เลขปู่เสือ
ฮะ
ปู่เสือ
ปูเหล็กปูเสือใหายทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยถือทั้งบนทั้งล่าง
ครับ นั่นท่านขึ้นศาล ไม่เห็นบ่
เออตะโกนบอกนะ
เออ ตะโกนบอกไง
อืม
ทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
อืมทั้งบนทั้งล่างเลย
เออปูเสือใหายบนนี่มันตกกลับมันบ่ให้
ให้ตกกลับ
มันออกอิหยังก็เฮือนออก
ห้าสาม
ห้าสาม
ครับ
แล้วให้ แล้วให้สามห้า
แล้วให้สามหา
แต่มันก็กลับเนาะแต่ก็ถือว่าถูกแหละไป
ครับแต่มันกลับกันถือว่าถือแล้วครับมันก็คือกันยัง
แม่น เออ
ห้าศูนย์แหละ
คือหาศูนย์แหละแม่น
อ่าก็ยังห้าศูนย์เราก็ให้แม่นขนาดนั้นแหละ
เออ เนาะ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างมันว่าบ่แม่นเลยครับผม
แม่น มันก็ถือว่าแม่นเลยแหละ
แม่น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 ที่สุดแล้วครับ
อืม
หาหายากที่สุดเลยของ
เนาะ
ปู่เสือแม่นที่สุดเลย
ละ แม่นอีหลี
อืมท่านบอก
อืมเดี๋ยวงวด งวดสิถึงนี่มาลุยกันใหม่แหละ
ครับผม
เนาะ
ครับครับ
ได้ยินข่าวว่าเลาสิมาแก้บนแก้หยังอยู่บ่
มาครับมา แกสิมา
อืม เลาสิมาแก้บนอยู่มื้อใดน้อ
ประมาณ วันที่ยี่สิบเอ็ดบ่กันจังได
ยี่สิบเอ็ดประมาณนะ
มันมันถือวันมันถือวันพระนี่แหละครับ
ต้องต้องวันพระหน้าวันพระสิถึงนี่
ครับ พระพระนางนี่แหละพระที่ถึงนี่แหละครับผม
พระสิถึงนี่นะครับ
ครับ
คุณผู้ชมนะครับ ใครจะมาดู ปู่เสือแก้บนไก่ ได้ยินเพิ่นว่า
เก้าตัว
ไก่เก้าโต
เหล้าเก้าไห
เหล้าหกคือเก้า
หกเก้าครับ
เก้า
เก้าครับผม
อืมเก้าไห
ครับ
ครับ ถ้าไผสิมี จิตมาสิจะซอยกัน
คันผู้ใดสิมีจิตสายศรัทธาไก่คนละตัวคนละตัวก็มาซอยกันกับเรา
ไก่คนละโต สองโตก็ได้ นะครับ อืม
เราสิให้โชคให้ดวงอีกว่าปู่เสือ
เนาะเราจะให้อีก
ครับครับแล้วนี่
งวดนี้งวดสิถึงนี่
ครับ
งวดสิถึงเดือนไหนฮึ
สิงหาสิงหา
เดือน
เดือนสิงหาบ่
เดือนสิงหาครับ
วันที่หนึ่งสิงหานี่เนาะ
ที่หนึ่งสิงหา
โอ้เดี๋ยวมาได้มารับโชคนำกันงวดนี้
ครับ ผมพากันมารับโศกมาโศก
ครับ
ออกมาเมืองมากับเรา
มากับเรามาเอาโชคกับเรา
เรามายามใดเลขถือยามนั้น
อ้อ
ครับ แกมาสองเทือผมถือซ้อมสองเทือแต่ชุดนี้ผมบ่ได้กลับเอา
เออ บ่กลับ <laughs> ซื้อตัวเดียวเป๊ะๆเลยถือเมี้ยนเธอเลย
ครับผมซื้อตัวเดียวเลย โอ้ยคันมันถือกับพุ่นละเจ็ดร้อยแล้วซื้อตัวเดียว
โอ้ย สิกลับไว้จักนิดหนึ่งก็บ่เอาเนาะ
บ่ผมบ่ได้กลับเอาคือสุดงวดก่อนๆงวดก่อนผมกลับแกกระซิบหูผมละ
อืม เหรอ
ซื้อเอาตัวเดียวตัวเดียวซื้อเอาล่างนะเอาล่างนะไม่ต้องเอาบน โอ้ยผมว่า
เออ เออ
ผมก็สัตว์ตัวเดียวเลยแล้ว
สัตว์ตัวเดียวเลยเต็มๆเลย
อ่าเต็มเต็มเลยครับมันถือมากก็พอแล้วอยู่ผม
เออ ครับ
ผมก็เชื่อเราอยู่แม่นว่าผมบ่เชื่อ
ครับ
นับถือเราอยู่
อืม เดี๋ยวเรามาอีก
ผมเองล่ะเป็นคนถือเลขถือหยังที่บอกพี่บอกน้อง
เออ ให้ถูก
ให้ถือที่ผ้า
ที่บอกเขาจะ จะใดเกาะ มัน สามตัวให้ตัวใด
ห้า เอสามตัวห้าเจ็ดสามครับ
ห้าเจ็ดสาม
ถ้าคนซื้อเป็นก็ถือ
ถูกเจ็ดสามสามเจ็ด
ครับ เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าสามสามห้า
ครับ
ครับบ่มีผิดเลย
บ่มีผิดจักตัว
แม้แต่แต่บักเลขทึ่งๆนั่นดีมันให้ห้าศูนย์ตัวเดียว
อืม
ห้าศูนย์ตัวเดียวตัวเดียวเลย
ครับ
เอาแม่นๆตัวนี้ละตัวนี้ละเอาซั่น
อืม
บอกผมก็ซัดตัวเดียวบ่ได้กลับรุ่นแล้ว
ครับ
ถ้าผมกลับผมก็สิถึงแหน่อยู่จักร้อยหนึ่งสองร้อยแต่ผมบ่ได้กลับเอาเลขผมก็เสียดายอยู่
เออๆๆ เออ ๆ ๆ ๆ
แต่มันทำมาอีกเพิ่นว่าผมเนี่ยเป็นคนถือหลายคนที่ย่างง้อมก้นผมถ้าหากบ่เชื่อพี่น้องได้เบิ่งคลิปเราบ่ที่ว่าเราขึ้นศาลศาลบันไดบ่หัก
อืม ครับ
เคยเห็นเห็นบ่
เห็นบ่คนบักหนักหนึ่ง
ครับคนบางอย่างหนาหนึ่งเลย
เออ
ศาลบ่ได้ศาลใหญ่ได้ศาลน้อยๆหนึ่งศาลตาจันตาเส
ศาลน้อยน้อยศาลตาจันตาเซ ขึ้นไปบันไดบ่หัก
ขึ้นบ่ได้บ่หักผมว่าเงินตรงนี้คือกัน
อืม อืม
บางคนเขาบอกเราโอ้ยเราใส่วีซ่าเบาละมั้งเบาโตละมั้งบ่แม่นดอกผมนี่ย่างน้ำกรดเราต่อยต่อยต่อย
เออ ครับ
ผมว่าเราบ่ได้มีวีซ่าตัวเบาดอก
อืม
บางคนเขาก็ว่าเรามีวีซ่าตัวเบา
ครับ
บางคนเขาก็เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเห็นอยู่ในโทรทัศน์
อืม
อ้าวขึ้นศาลได้จังไดเขาก็ว่า
ขึ้นไปได้จั่งใดน้อ
ขึ้นไปได้จังไดคนทั้งคนขึ้นไปได้
คนบักใหญ่หนึ่ง บันไดก็น้อยนิดเดียว
มันได้แค่นิ้วเดียวครับคันบ่เชื่อก็เบิ่งเลยครับมันได้
เออ เออ บันไดก็น้อยหนึ่ง เลาขึ้นได้จั่งใดน้อ
อืมขึ้นเราก็มาตบเลขนั่นละ
อืม
สามห้ามันก็ออกห้าสามออกตกกลับ
ออกตัวกลับ
ออกตกกลับเราก็บอกแต่เราบอกผมตัวเดียวตรงๆเจาะตรงๆเลยเลย
ครับ แล้วก็ บ่
ห้าศูนย์เลย
ห้าศูนย์เลย
เออห้าศูนย์
ซื้อเอาเด้อ ซื้อเอาเด้อเลาว่าบ่
เสียเด้อเสียเด้อ
เออ ตัวนั้นบ่
เออเจ้านั่นแหละเราบอกผม
เออโอ้ ไว้คุณน่ะซี้อยู่นั่นน่ะเอ้ย
เรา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 ขึ้นน้ำหน้ามือนั่นนะ
ครับครับขึ้นนั่นแหละครับ
บ่
เราขึ้นบ้านไหม
ครับ
เออ
มันได้นั่นแหละขึ้นนั่นแหละครับมันได้นั่นแหละครับผม
ครับ
ก็ถ้าว่าบ่เชื่อกันผู้ใดบ่เห็นก็ลองมาเบิ่ง
เออ แม่น
อ่าถ้าว่าว่าศาลหน่อย
มายันยันล้มมันนะมา
อ่า
อืม
ลองมาเบิ่งได้ศาลหน่อยบันไดเท่าใด
มันแดดเนาะ
ครับ
ยันมันถิ่มช่วงนะ
ขึ้นไปได้จั่งใดน้อ
เดี๋ยว ขึ้นไปได้จังได
เออ
ผมล่ะเป็นผมก็ยังงึดผมคือกันว่าเราขึ้นไปได้จังได
ครับ
รอผมก็บอกเพื่อนว่ามันจะหักอาจารย์
เออ
โอ้ยไม่เป็นไรมันไม่หักหรอกเลยค่อยดูดูเราก็บอกบอกผมไม่ผมดูอยู่ไม่ใช่ว่าผมไม่ดูผมดูเต็มสองลูกตาผมหมดแล้ว
เออ ครับ เออ บ่นั้นก็ถ้าบ่หัก บันไดบ่หักเสาก็หักล่ะ เอ้า เสาก็น้อยนิดเดียว
อ้าว ก็เสาก็น้อยนิดเดียว
เออ
ก็เบิ่งมีหยัง
เออ
เสาหน้านิ้ว
เสาห้านิ้ว
เสาเสาหน้านิ้วคูณนิ้ว
ครับ
มันก็บ่ได้ใหญ่หยังขึ้นไปทั้งเทิงก็น่าทั้งศาลก็น่าจะพังหึม
เออ แม่น
ปกติให้พังหึมนี่แหม
<laughs> ผมว่าพังแท้ๆพังแท้ๆผมว่า
ผมว่าพังเลย
พัง พังแท้ๆพังแท้ๆผมว่า <laughs> เออ
อืม อืมมันเป็นตะพังจนว่าโอ้ย
อืม
ถ้าไผบ่เชื่อมาเบิ่งศาลเลยครับผมถ้าว่าบ่เชื่อ
อืม อืม แม่น
ศาลของปู่จันทร์
มันบ่พังเลย
ผมก็ย้านมันพังอะเนาะ
เออ เลาขึ้นโคโล้โคโล้ขึ้นไปเลย
เออเอาขึ้นโคโลโคโลกันไปเลย
ไปนั่งเจิ้งเกิ้งอยู่
อืม
เทิงศาล
ไป แล้วก็มันตีเทิงๆปั๊บปั๊บโอ้เลขก็สิออกตัวนี้บ่ผมก็ผมก็บ่ได้ผิดสังเกตคือกัน
อืม เพิ่น
เลขตัวนี้ผมก็เคยถือได้
เพิ่นตีเพิ่นตีอยู่ สามห้า สามห้า เพิ่นเคาะอยู่เดะ
ครับครับเคาะ
เคาะสามห้า คืองวดที่แล้วเพิ่นเคาะอยู่หลักกิโลศูนย์เจ็ดนั่นเนาะ
ครับแต่สามห้าสุดนั้นผมถือหนักเลย
อ้อ
งวดที่มันออกเคยออกสามห้า
ถ่ายครับ
แต่สามห้าเคยออกบนเทื่อนึง
อ๋อ
แต่ผมซื้อบ่กลับเลยนะช่วงช่วงนั้นช่วงที่ท่านบอก
ครับ
สามห้าซื้ออัดลาดซ้ำทอน
เต็งโป๊ะเลย
ผมเต็งโปเลย
เออ คืองวดบ่หนึ่งก็เต็งโป๊ะคือกัน
เต็งโปข้างเดียวเลยบ่ได้กลับเอาซ้ำ
อืม ครับ
โอ้ยผมว่าออกมานอนอยู่หน้าโอ้สมคือคักแท้เนาะปู่เสือคือบทสุดก่อนเนาะ
<laughs>
เออหมู่เขาก็ท่วงอยู่ดอกซื้อเลขไม่ยังก็ซื้อบ่กลับเขาว่าคือซื้อตัวเดียว
อืม อือฮึ
ก็มันสิออกตัวนี้ก็เลยว่า
ผู้บางคนบอกว่าปู่เสือคือร้ายแรงแท้
เออ
เลาก็ ของ เลา เลา เลาแบบนี้
ว่าแบบนี้ซื้อดอก
เลา เลา เลาเลา เวลาเลาเข้าทรงเลาสิเป็นจั่งซี้เลย
แล้วเขาส่งแล้วเป็นจังซี่ดอกเราใจดีคือหยังปู่เสือเออเราบอกเราอยากให้คนถือเลขถือเบอร์คือคือหยัง
เลาใจดีเออ ครับ เลาใจดีคือหยัง
ไผว่าปู่เสือใจบ่ดีปู่เสือใจดีแฮง
เออ ครับ
ใจดีเกินปู่เสือบ่มีดอก
อืม
ที่แรกผมไม่เห็นที่แรกแรกๆผมบอกหวยผมเพื่อนผมเนี่ย
อืม
ผมว่าหายคือกัน
เออ
บาดพุ่นบาดได้ย่างน้ำก้นเพิ่นพุ่น
เออ จั่งรู้
จังจังว่าโอ้เวลาเพิ่นของเพิ่นเข้าตัวนี่ก็เลยว่าไงแต่คันบ่เชื่อก็บ่เชื่อเบิ่งบันไดของเอ่ออันนั้นครับของ
บันไดปู่ ศาลปู่ศาลยาย
โอ้ศาลอันนี้ครับผมนั่น
ศาลตาศาลยายนั่นบ่
ครับครับศาลตาศาลยายครับบันไดครับบันได
อ๋อ เออ เออ บันได
แกขึ้นไปโยมคือยังบ่หัก
เออ โยมฮุบ ๆ ๆเลย
โยมวุบวุบวุบอยู่เมื่อผมบ่เห็นผมเห็นหมดทุกอย่าง
เออ เออ
แต่ศาลใหญ่ของเพื่อนนั่นเออผมเสืออยู่ตัวนั้นบันไดมันใหญ่
มันมาตรฐาน
มาตรฐาน
เออ
ขึ้นได้ก็บ่หัก
แต่ศาลนี่ก็
สองศาลนี่ล่ะ
น้อยเออ
ผมเออ
อืม
ผมว่าคือจังคักแท้เนาะคือว่า
เออ
ขึ้นคักขึ้นแน่แท้วะ ขึ้นอีหลี
เป็นตาเหลือเชื่อเลยล่ะ
เป็นตาเหลือเสือคันผู้ใดสิมาก็บ่ได้ครับวันพระหน้า
วันพระหน้ามันมันถือวันที่เท่าใดลองไล่เบิ่ง
ยี่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมนะครับ
ครับเดือนนี้แหละ
คุณผู้ชม เดือนกรกฎาคมเนาะ
ครับครับครับ
เออเลขสิออกวันที่หนึ่งสิงหา
สิงหา
อืม เดี๋ยวมาเอาเลขนำกันวันที่ยี่สิบเอ็ด
มาเลยยี่สิบเอ็ดครับ
เหลืออยู่บ่จักมื้อเด้นี่
บ่จักมื้อ
มื้อนี้ก็สิบเจ็ดแหละแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่เหลืออยู่บ่จักมื้อ
เดือนสองสามมื้อนี่แหละครับผม
เออ บ่จักมื้อนะครับคุณผู้ชม
บ่จักมื้อ
มานะครับวันพระนี้
มามาครับมา
มาด้วยกัน เวลาอยู่ที่ประมาณช่วง ส่วนหลายเพิ่นสิมาช่วงบ่ายๆ
ประมาณห้าโมงแลงเลยครับผม
เออ ส่วนสิมาบ่ายๆครับมาประมาณสี่โมงห้าโมงนี่แหละ
ครับ สี่ห้าโมงนี่แหละ
ครับ
ก็สิมาลง
เพิ่นสิมาเออเพิ่นชอบมาบ่ายๆเพิ่นบ่มา
ครับ เป็นสอบมายามแลง
เพิ่นชอบมายามแลง เวลา เวลาเพิ่นที่เวลาใดเพิ่นก็คือเวลาประมาณนี้แหละ
เวลา ครับครับ
สี่โมงห้าโมงนี่แหละ
ครับ
นะครับคุณผู้ชม
ประมาณห้าโมงนะ
ครับ ก็
เพิ่นโทรมาบอกแล้ว
ฮะ
เพิ่นโทรมาบอกว่าประมาณวันตอนที่แรกว่าเพิ่นสิว่าสิมามื้อนี้แล้วบ่ให้เพิ่นมา
อืม เพิ่นเคยเอาวันพระก็ต้องให้มามาวันพระ
เพิ่นสิให้สิมาเอาเพราะปกติเพิ่นสิมามื้อนี้
อ๋อ
สิมางวดต่องวดให้เลย
อืม เพิ่นสิให้งวดต่องวดเลย
ครับเพิ่นสิให้งวดต่องวดพอดีพวกผมตวมเตรียมบ่ทัน
อืม มาวันพระแหละ
ห่วย
โอเคแล้ว
ครับมาวันพระ
ลงโต
ลงตัวเรียบร้อย
พี่น้องใดสิอยากมาซอยกันคนละนิดคนละหน่อยก็มาซอยได้
ครับมาเลยครับมามามา
มามาซอยได้มามาซอยกันหน้างานนี่แหละ
ครับงานงาน
เออ
ผู้ใดสิเอาไก่เอาหยังมามื้อนั้นก็มาได้ครับพวก
นะครับ เออมาได้ครับ
เหล้าพวกหยัง
เออ
เอามาได้ซุอย่าง
หรือว่าสิแจ้งลุงนิรนามมาก็ได้
อืม ครับ
แจ้งโทรมาบอกลุงนิรนามว่าอยากได้ซอยตัวนั้นอยากซอยตัวนี้เด้อ
ครับ ครับ
ลุงนิรนามก็บอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่จักหน่อย จำได้บ่เบอร์โทร
จำได้ครับจำได้
อ่า จำได้ เอาปากกาจด
ศูนย์เก้าสาม
ปากกาจดเด้อครับเด้อศูนย์เก้าสาม
ไปเจ้าเอ๋ยครับ ครับหนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
สองหนึ่งสี่หนึ่ง
สองหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ
ครับเบอร์โทรผมลุงนิรนาม
เบอร์โทรลุงนิรนามนะครับไผอยากซอยอันใดก็โทรแจ้งเพิ่นได้
ครับครับ ครับ
เด้อ แจ้งลุงนิรนามได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งลุงนิรนาม
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
หนึ่งหกห้าสองหนึ่งสี่หนึ่ง
อ่า โอเคคงจะจดทันเด้อ
นี่ล่ะครับเบอร์โทร ครับเบอร์โทรผม
นะครับคุณผู้ชมเบอร์โทรคุณลุงนิรนามนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเด้อ มาวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับปู่เสือสิมาหม่องนี้
ครับ ครับ
ที่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าให้โชคกับคุณผู้ชมให้โชคกับ เอฟ ซี เนาะบ่ว่าสิขอในด้านเรื่องหลายหลายด้านเลยบ่ว่าสิเป็นบ่บ่ว่าสิขอแต่เรื่องหวยเรื่องเบอร์เด้
ครับได้ทุกอย่างครับ
ขอได้ทุกอย่างว่าไผสิอยากขายที่ขายทาง
ครับ
สอบ ครูสอบทหารสอบตำรวจอยากเลื่อนขั้น มาแก้บนหม้องนี้นับบ่นับบ่ถ้วนแล้ว
ครับ ก็คนที่มาวังเช้าก็
อืม
เขาเหมางานได้ สามสิบกว่างาน เขาก็มา แต่แม่นพี่น้องบ่มาเห็นคาตานี่แต่ผมอยู่ใกล้ๆผมเห็นคาตาผมก็เชื่อครับ
อืม อืม ครับ
เพราะว่าเขามาบาบนเขาว่าปีนี้ ปีทั้งปีบ่ได้งานจักหน่อย
อืม
เขามาบาบนไว้บ่จักมือมื้อเช้าเขามาเลี้ยงมาเซ็นมากราบมาไหว้ครับ
บ่
ครับเขาได้ครับ
มื้อเช้าก็มาหลาย
ครับมื้อเช้าได้มาหลายครับเขามาแก้บน
อืม
เขาที่เขาบนว่าเขาสิขอให้ได้งานเนี่ยจักสามสิบงาน
อืม อืม
มันเนี่ยมันมันไปเลยกว่าสามสิบงานตั้งแต่เขามา มาบาบนไปเขามา
อืม
กล่าวมาบอกมาเลี้ยงมาเกลือเพิ่นลวงเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม อืม มื้อเช้าก็มาอันนั้นเพิ่น
ครับเช้าก็มา มาแต่เช้าครับ
อ๋อ
คนที่เขามาแก้บน
เพิ่น อืม เพิ่นสิ ผู้ สมพอเพิ่นเห็นขันห้าอยู่นั่น
ครับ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 มีครับมีมีขันหาขันหยังเขามาแก้
อืม มีขันห้าขันแปด มาแก้บนอยู่นี่
เขาเฮ็ด งาน
ครับ
เขาว่าเขาขอแต่เพียงงานเขาว่า เขาก็ได้ได้งานเลยตามเป้าหมาย
อืม อืม
ได้ตามเป้าหมายแล้วเขาก็มาแก้บนแก้หยังเลยครับ
อืมแก้บนเลย อ๋อ
เรียกเขาก็ว่าเขาก็เบิ่งคลิปอยู่ดอกเขาว่าย้ายศาลมาเขาว่า
ครับ
จากหลักกิโลมาพี่เขาว่าประมาณสองร้อยเมตรเขาก็มาฮอดเขาก็ที่แรกเขาก็เลื่อยไปข้างพุ่นแหล้ว
อืม
เลื่อยไปบงตั้งมองพุ่นแล้วมาเลยเขาก็เลยกลับมาว่าสองร้อยเมตรเขาเคยมาแล้วเขาเลยกลับมาเขามานี่ผมก็มาท่านผู้ดี
อืม อืม
ที่เขามาเซ็นมาไหว้ เขาว่าสมือหนูได้ดีแล้วมาเลย
อ๋อ ครับ
แต่บางหนูสิมาไหมก็หนูสิมาขอหวย
เรื่องเหมาการเหมางาน เรื่องอยากทำมาค้าขายก็โอ้
ครับ
ประสบผลสำเร็จกันทุก ๆ คนอยู่เนาะ
ครับ
ที่มาขอกับศาลแห่งนี้นะครับ
ครับศาลนี่
ครับผม อะ ทิ้งท้ายกันด้วยวันที่ อ่า
ยี่สิบเอ็ด
วันที่ ยี่สิบเอ็ด เด้อครับคุณผู้ชมเด้อ
ปูเสือสีมา
ปู่เสือสิมานะครับ
ครับแก
เราก็มาขอเลขขอเบอร์นำกัน
ครับ
หวังว่าก็คงสิได้โชคได้ลาภนำกันแหละ
ครับครับแกสิมาเซ็นมาไหว้ของแกที่แก
เนาะ
ถือคือกันล่ะลูกศิษย์ลูกหามาบอกว่าให้ผม
ครับ อืม
เอางวดตรงงวดเลยเนาะลุง
อืม
นิดอนาม
อืม
โอ้ยผมเพียนบ่ทันหรอกครับผมคุณละเป็นมือใหม่ได้บ่วันพระ
ครับ
ครับผมเริ่มหนักเป็นวันพระ
อืม อ่ะโอเควันพระเจอกัน
วันพระ ครับ ครับ
ตอนเย็นนะครับเด้อคุณผู้ชมเด้อ
ครับ
ตอนห้าโมงเย็นนะครับ อ่ะ ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อ
ครับ ครับครับ
แล้วก็กดติดตามนะครับผมทางช่อง YouTube เนาะ
ครับ
คนสุรินทร์ทีวีนะครับผมก็มาถ่ายทอดสดๆ กับบรรยากาศสดๆกันในการเคลื่อนไหวอยู่ที่ ศาลหลักกิโลแห่งนี้นะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีกันทุกๆคนเด้อ สาธุสาธุคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะลุงนิรนามเนาะ
ครับผม
คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองไหลมาเทมาร่ำรวยร่ำรวย สาธุสาธ
ขอให้สมพรปากทุกคนเลยครับผม
ุ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ